ก็ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ และที่สำคัญก็ได้มาพบพระพุทธศาสนา มาพบแล้ว ก็ได้ต่อยอดสร้างบุญกุศลมา ชีวิตจึงมีคุณค่า ควรแก่การ ที่จะต้องต่อยอดบุญ นะเราก็เสริมเติมบุญของเราไปเรื่อยๆ จะมีใครมาขโมยบุญของเราไป ไม่มีนะ ไม่มีที่ใครจะมาขโมยมาแย่งชิงบุญของเรา โจรที่ลักขโมยได้ ก็ขโมยบุญของเราไปไม่ได้ น้ำจะท่วมไฟจะไหม้ น้ำก็ไม่สามารถที่จะท่วมบุญพัดพาบุญของเราไป หรือว่าไฟ ก็ไม่สามารถที่จะไหม้ บุญกุศลของเรา หรือว่าโจรจะมาแย่งชิง ฆ่าเราให้ตายเพื่อที่จะเอาบุญของเราไป ก็ไม่ได้ หรือว่าลูกหลานจะมาขอบุญจากเรา แล้วบุญของเราจะหมดไปก็ไม่ใช่ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ยิ่งทำก็ยิ่งเพิ่มพูน บางครั้งก็เคยคิดเหมือนกัน ว่าพอเรามีบุญแล้ว แล้วเราแบ่งบุญให้คนอื่นไปเสีย บุญของเราจะเหลือมากน้อยเท่าใด บุญจะหมดไปหรือไม่ แต่ก็เป็นความเข้าใจผิดในวัยหนุ่มเมื่อก่อน ก็มาทราบชัดว่าบุญยิ่งทำยิ่งได้ บุญยิ่งทำยิ่งเพิ่มพูน และการแบ่งบุญ ยกความดีของเราว่า ขอให้เป็นบุญนี้ บุญนี้จงสำเร็จมีแก่ทุกคน ก็ยิ่งเพิ่มพูนยิ่งเป็นบุญมากขึ้น ดังนั้น ขอให้มั่นใจเถิดว่าสิ่งที่ทำนี้ มิได้สูญเปล่าไปไหนเลย กลับจะยิ่งเพิ่มพูนเป็นบุญทวี มาต่อยอดบุญกันนะ ต่อยอดบุญจากเดิมให้มากกว่าเดิม ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์แสดงว่าต้องสร้างบุญไว้มากๆทีเดียว เมื่อบุญมีมาก ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็มาสร้างบุญให้มากขึ้นกว่าเดิม มาเติมบุญของเราด้วยการให้ทาน เมื่อสักครู่ก็ได้สมาทานศีล ได้รักษาศีล แม้บางคนจะรักษาศีลได้สักชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมง ก็ชื่อว่า ยังได้รักษาศีล บางคนรักษาศีลได้เป็นวัน เป็นเดือน เป็นปี ก็ยิ่งดี ศีลก็จะเป็นเหตุปัจจัย ที่ทำให้มีสติ มีสติแล้วก็เป็นเหตุปัจจัย ให้เจริญสมาธิได้ง่าย สมาธิก็เกิดขึ้นได้ง่ายอันเป็นเหตุปัจจัยจากศีล และเมื่อสมาธิเจริญได้ง่าย การจะนำสมาธิไปพิจารณา เพื่อให้เกิดปัญญา ก็ทำได้ง่ายขึ้นไปอีก ดังนั้นการให้ทาน ก็เป็นเหตุจูงใจ ให้รักษาศีลได้ง่าย ศีล ก็เป็นเหตุให้เกิดสมาธิได้ง่าย และสมาธิ ก็เป็นเหตุให้เกิดปัญญาได้ง่าย ถ้าขาดอย่างหนึ่งอย่างใด ศีลไม่บริสุทธิ์ นะความวิเศษจะไม่ผุดถ้าความวิสุทธิ์ไม่เกิด ความวิเศษ ในหลายๆอย่าง จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องเกิดจากความวิสุทธิ์ของศีล คือความบริสุทธิ์ของศีลนั่นเอง ถ้าความบริสุทธิ์มี ความวิเศษก็เป็นที่หวัง แต่ความวิเศษทั้งหลาย ก็อย่าได้ไปนึกถึงความวิเศษที่ต้องเหาะเหินเดินอากาศ อย่านึกถึงความวิเศษ ที่จะต้องเป็นผู้ที่หายตัวได้เดินบนน้ำ แยกร่าง แต่ความวิเศษที่กล่าวมา คือความวิเศษของการ ทำให้กิเลสลดลง เมื่อกิเลสของเราลดลงนั่นแหละคือความวิเศษที่สุดของชีวิตที่ควรจะพึงได้พึงมี ความวิเศษที่กล่าวมานี้ เป็นความวิเศษที่ทำให้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นานแสนนานที่เวียนเกิดเวียนตาย ขอให้มีศีล อันเป็นเหตุที่ดีที่จะทำให้สมาธิบังเกิด และปัญญา ก็เนื่องด้วยจากศีลที่ดีนั่นเอง เช้านี้ที่วัดธรรมาภิมุขตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราดของเรา ญาติโยมก็มาตักบาตรตอนเช้ากันเป็นปกติ วันนี้วันพระใหญ่ วันพระ วันธรรมัสสวนะ วันที่พระสงฆ์ลงอุโบสถสังฆกรรม ปาติโมกข์ วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ห้าธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพ่อแห่งชาติที่เราได้ทำกันมาเนิ่นนาน พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญของชาติ พ่อหลวงหล่อเกล้าของเรา ขอให้ได้สร้างเหตุสร้างบุญสร้างกุศล ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ผู้มีพระคุณต่อผืนแผ่นดินไทย ผู้เป็นแบบอย่างที่ดี ผู้เป็นที่รักของคนไทยทั้งปวงขออนุโมทนาสาธุ